สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ การตั้งค่าปิดเปิดไฟโดรนนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ไปดูนะ ตัวนี้เลยนะฮะ ไฟด้านหน้านะครับ แล้วก็ไฟด้านหลังนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตั้งค่าเปิดปิดไฟโดรนตรงไหนนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ ทำการ เปิดรีโมทโดรนนะครับ เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน แล้วก็เปิด ตัวโดรนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ผมขอโฟกัสแป๊บหนึ่งนะฮะ ให้เพื่อนๆนะครับ กดมาตรงนี้นะครับ ตรงที่การตั้งค่าโดรนนะครับ ด้านขวานะครับ บนสุดเลยนะครับ ที่เป็นรูป ไอ้ตัวนี้นะฮะ กดเข้าไปเลยครับ1ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับก็กดมา ที่ด้านซ้ายที่เป็นรูปโดรนนะครับ กดเข้าไปเลยครับ1ครั้งนะครับ เมื่อกดมาหน้านี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็น โหมดนะครับ การตั้งค่าต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอตัวนี้นะฮะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
Drone Indicator นะครับผม ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นปุ่มนะครับ บ่งบอกนะครับสถานะไฟโดรนนะครับผม
เป็นโหมดนะครับ เปิดปิด ไฟโดรนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เปิดปิดได้จริงหรือเปล่านะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดเลื่อนมาทางซ้ายมือนะครับ แบบนี้นะฮะ กดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เขาจะถามว่าคุณต้องการปิด ไฟนะครับ ใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ กดโอเคไปครับ เรากดโอเคนะฮะ นี่นะ ไฟ ตอนนี้โดรนเปิดอยู่นะครับ แต่ว่าไฟไม่มีนะฮะ เดี๋ยวเราลองมา เปิดไฟกันนะครับ นี่ ปิดนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ นี่นะฮะ ก็ การเปิดปิดไฟนะครับโดรนนะครับ ที่ ทั้งสีเขียวสีแดงนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นสีส้มนะครับ ก็ใช้โหมดตัวนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่เลยนะง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแนะนำนะครับ หรือรีวิวอะไรให้เพื่อนๆนะครับ คุณผู้ชมได้รับชมกันอีก ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ